สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางเด้อจงเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ลูกให้หลานเด้อลูกหลานขอโชคลาภในต้นวาสนามื้อนี้ขอให้ลูกหลานเป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ลูกหลานปังๆในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นวาสนาผู้ขาออกดอกทั้งเบิดผู้ขานับได้สิบเจ็ดดอกปู่เพิ่นก็มาบอก หกหนึ่งเจ็ดเด้อพี่น้องเอ้ยมันสิเข้าบ่ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้ปังๆเด้อปู่ขอให้มีโชคมีลาภในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจงเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ลูกหลานอย่าปิดอย่าบังเด้อขอให้ เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้มีกำ ขอให้มีเงินไหลกองทองไหลมาสมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกหลานขอเปิดทรัพย์เปิดบารมี เจ้าปู่เจ้าย่า ทั้งพญานาคทั้งเก้าตระกูลขอให้สำเร็จผลทุกประการสาธุสาธุสาธุขอให้เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเอ้ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อแอดนั่งก็มาขอ ตัวเลขโชคลาภนี่นี่แม่ต้นวาสนาเพิ่นมาจากเพิ่นทั้งหมดเพิ่นออกออกดอกกะ สิบเจ็ดดอกเนาะจ้ะเฮาก็ไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องว่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวใดเพิ่นจะให้ตัวใดเนาะจ้ะเนาะขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะเอาสาธุสาธุ ขอให้ ลูกหลานได้เด้อปู่ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภในมื้อนี้เด้อ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งตัวเลขนำกันจ้ะ เห็นแล้วพี่น้อยเจ็ดขึ้นมาแล้วเด้อพี่น้องเนาะ ที่เงินข้างเฮือนเพิ่นก็ เฮ็ดกันอยู่เนาะจ้ะเสียงดังก็บ่เป็นหยังไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะว่าเป็นตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะค่ะของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าแต่ว่าปู่เพิ่นให้นั่น หกเจ็ดหนึ่งเนาะพี่น้องตัดเลนได้เด้อสามหางพี่น้องหกเจ็ดเจ็ดหก หกหนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วเลขเจ็ดขึ้นมาก่อนแล้วเนาะจ้ะเฮาจงไปเบิ่งนำกันขอให้เฮงๆปังๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเราก็สิ ให้มาเบิ่งอีกทีหนึ่งเอาไฟมาส่องเบิ่งเนาะค่ะเนาะของบ้านโกน วันศีลหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นวันศีลหน่อยเนาะ ภาษาไทยเขาจะเอิ้นวันโกนเนาะจ้ะเนาะเอาเฮาจงไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ สายข่อยอยู่ไส กินเข้าไป เจ็ดเก้าเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ นี่จังเห็นเนาะจ้ะเนาะนี่ก็คือจังเห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือตัวเลขโชคลาภขอ ขอแม่อันนี้เพิ่นมาจากให้ไปเบิ่งน้ำกันมั่งแอบลังก็สิส่องให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คือต้นอันนี้นี่นี่ต้นที่มันออกดอกอยู่เฮือนแอดลังเนาะพี่น้อง นับได้ทั้งเบิดก็สิบเจ็ดดอกเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวทางของรัฐบาลงวดวันที่สิบ หกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องนี่นี่เฮ็ดลังซองเพราะว่ามันค่ำแล้ว เอาตอนค่ำๆนี่เนาะพี่น้องเนาะนับได้ทั้งเบิดในห้องออกดอกบ่เนี่ย เขาเจ้าว่าถ้าออกดอกมันก็มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเฮาบางเทื่อเขาอาจจะมีโชคมีลาภนำต้นวาสนาเขาจะเอิ้นต้นวาสนาเนาะพี่น้องนี่เด้ เนาะไม่นักหนามันสิเกิดที่พี่น้องเขาเจ้าว่า เอาไฟส่องเบิ่งล่ะพี่น้อง นะ เข้าไปเบิ่ง เตกถูกน้ำกันแอดลังคอนั่นนะจ๊ะ เห็นเลยพี่น้อง เลขธูปเฮาก็มาแล้วเจ็ดกับแปดนะพี่น้องเนาะเห็นบ่เจ็ดแปดแล้วเฮาจะมาเบิ่งตัวเลขโชคลาภนำกันว่าพอแม่ต้นวาสนาเพิ่นสามตัวเลขธูปจะได้เข้าตัวใดเนาะพี่น้องเฮาจะไปเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดเห็นจะส่องเบิ่งเด้อว่าตัวเลขโชคลาภตัวใดต้นวาสนาน้ำลำต้นน้อยๆในพนาที่เกิดได้พี่น้องเพิ่นว่าเนาะมาช่องที่ข่อยคือไปเห็นเลขเจ็ดอยู่พี่น้องผู้เจ้าว่าคือข่อยบ่ข่อยเห็นเป็นเจ็ดเด้พี่น้องนี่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 บ่เป็นตาข่อยฟางเด้พี่น้องเอ้ยข่อยเห็นมันก็เที่ยวนี่ชี้ให้ผู้เจ้าเบิ่งเด้อข่อยสิให้ผู้เจ้าสิเห็นเบิ่งบ่แม่นบ่แม่นอันนี้เด้บ่แม่นข่อยตาฟางเด้ข่อยเห็นอีหลีเด้พี่น้องมาเดี๋ยวสิหาหยังชี้ให้เบิ่งเด้อบัดนี้ผู้เจ้าเห็นบ่นี่นี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งนี่เลขเจ็ดเด้พี่น้องนี่เห็นบ่นี่เลขหนึ่งนี่เลขเจ็ดอืมอ้าวคือจังอยู่คือกับดอกกันนับได้สิบเจ็ดดอกแต่พี่น้องแต่ว่าข้อยเห็นนี่นี่หนึ่งนี่เจ็ดนี่หนึ่งนี่เจ็ดผู้เจ้าเห็นหยังหนึ่งเจ็ดหยังพี่น้องนี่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 หนึ่งเจ็ดนี่นี่หนึ่งนี่เลขหนึ่งนี่เลขเจ็ดนี่เลขหนึ่งเด้อพี่น้องนี่เลขเจ็ดอืมถ้าเบิ่งเลขถูกนำกันว่าจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวใดเนาะพี่น้องเนาะอืมเพิ่นให้แล้วเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นให้ล่ะเลขถูกเนาะพี่น้องเขาจะไปอันนี้เจ้าเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยพ่อปู่แม่ย่าอยู่นี่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพญามุจลินนาคราชพระศรีสัตนาคราชพระอนันตนาคราชพญาวาสุกีทุกๆพระองค์ทุกๆสายพันธุ์อีพ่ออีแม่จงเปิดทรัพย์เปิดโชคให้ลูกให้หลานเด้อในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อขออย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อปู่แม่ย่าอีพ่ออีแม่เจ้าที่เจ้าทางสมซื่อเด้อพี่น้องต้นวาสนาขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภขอให้เฮงๆปังๆเด้อสาธุสาธุนี่เด้อพี่น้องก็สิมาสรุปให้เนาะพี่น้องว่าตัวเลขโชคลาภตัวใดมาเกิดมาบ่บ่เจ็ดเจ็ดแปดเก้าพี่น้องคือเจ็ดแปดศูนย์พี่น้องเลขธูปเลขธูปจุดขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นเนาะมาแล้ว เป็น จุด ขอเพิ่นเพราะว่าหยังนำขึ้นพี่ ลำต้นก็เห็นหนึ่งเจ็ดที่พี่น้องบ่จะเห็นคือข่อยบ่เห็นสิบเจ็ดคือกันนี่พี่น้อง ลำต้นก็ได้ โอ้เจ็ดแปดแปดบ่พี่น้องคือเจ็ดแปดเก้าคือเป็นเจ็ดแปดแปดเนาะที่นี่เนาะ เลขเบิ่น วันพระใหญ่บ่พี่น้อง เลขถูกเป็นเจ็ดแปดแปด ก็เป็นหนึ่งแปดแปดก็ได้บ่พี่น้อง เลขถูกมากเลยเด้พี่น้องแบบนี้ เลขถูกเป็นเจ็ดแปดแปดเด้พี่น้องสามตัว เห็นบ่ เลขถูกเห็นน่ะเป็นเจ็ดแปดแปดพี่น้องมันสิเบิ่นอยู่บ่ ผู้เจ้าก็อย่าลืม ตามออมสินนำเด้อวันศีลออมสินมื้ออื่นนี่เด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดแปดแปดซื้อเจ็ดแปดแปดเจ็ดแล้วก็แปดแปดมีซ้ำนี่ล่ะพี่น้องคันผู้เจ้าคิดว่าเจ็ดเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดเจ็ดแปดแปดเนาะพี่น้องเนาะ อ่า บัดนี้เอ็ดไอลังก็สิมาสรุปตัวเลขโชคลาภให้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเอาแคปไปก่อนนะพี่น้องเนาะว่าเลขถูกตัวใดเนาะพี่น้อง เอาสรุปแล้วก็คือเป็นเจ็ดแปดแปดเนาะจ้ะเนาะเอาไปสรุปตัวเลขโชคลาภนำกันเนาะจ้ะเนาะค่ะจ้า กราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ลังหลานปู่พารวยนะคะแอดไอลังก็มาสรุปตัวเลขโชคลาภของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องเอ้ยสวมมีกิ๊กสีแดงกับบ่มีเด้พี่น้องเอาจะสรุปตัวเลขโชคลาภโค้งสุดท้ายให้เนาะจ้ะของงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะจ้ะ เลขฝันพ่อปู่ศรีสุโธเฮาบอกก็คือ เจ็ดหกหนึ่งเนาะแต่แอดไอลังลงเป็นอาทิตย์กว่าแล้วเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่น ฟ้อนแล้วก็เพิ่นเฮ็ดมือให้สรุปแล้วแอดไอลังมาตีก็คือเป็นเจ็ดหกหนึ่งเนาะพี่น้องตัดเลนสามหางก็คือ เจ็ดหกหกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะถ้าตัวเน้นๆก็คือแอดไอลังเน้นสิบหกกับสิบเจ็ดเนาะพี่น้องก็คือเน้นให้เลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดผู้ใดมักตัวใดก็จัดเอาเนาะค่ะ วิ่งรูดก็คือหนึ่งเนาะค่ะมาล้านเปอร์เซ็นต์หนึ่งงวดนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องกับ หนึ่งรอง รองหกรองห้ารองเจ็ดทำผู้ใดจับผู้ใดก็คือสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดก็คือเก่าเนาะพี่น้องตัดเลนก็คือ เจ็ดหกหกเจ็ดหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเอาต้นวาสนาแอดอลังไออันนี้ให้เนาะค่ะเนาะที่นับได้ก็คือ โอ้ไม่เห็นเงื่อนตั้งแต่ที่แรกตะพองอันนี้ มาอยู่นี่ได้สี่ห้าปีแล้วเนาะจ้ะเพิ่งจะออกดอกเนาะพี่น้อง แอดอลังนับได้ก็เทิงหมดก็คือสิบเจ็ดดอกเนาะพี่เนาะพี่น้องเนาะต้นวาสนาออกดอกก็คือสิบเจ็ดดอกเนาะจ้ะเลขธูปแอดอลังจุดมือนี้ก็คือของ ขอไอ้แนวทางของรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขธูปจุดได้ก็คือเจ็ดแปดแปดเนาะพี่น้องผู้ใดจัดได้ก็คือจัดเนาะค่ะ อย่าลืม ตาม ออมสินน้ำเด้อพี่น้องเนาะมันมักจะออกน้ำเด้อพี่น้องเนาะ เอาสรุปตัวเลขโชคลาภงวดนี้ก็คือ ไอ้ละล่างเน้นให้ก็คือหกหนึ่งหนึ่งหกเด้อค่ะเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าห้าหนึ่งมีซ้ำนี่พี่น้องมักตัวใดก็คือจัดสามตัวก็คือเจ็ดหกหนึ่งตัดเหรียญน้ำเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมอย่าลืมอ่ะท้ายคลิปนี้ก็ ขอให้เฮงๆปังๆเนาะจ้ะเนาะขอพ่อปู่แม่ย่าเฮาก็ได้ตัวเลขโชคลาภตัวนี้พี่น้องอย่า คันอันนี้แล้วปู่เจ้าอย่าพากันเจ็บท้องเด้ออย่าว่าบ่ลืม อย่าลืมซื้อเด้องวดก่อนแอดลังก็ให้เจ็ดหกศูนย์เนาะอัน เลขบักเกืออัน พี่น้องเพิ่นตายนั่นเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดก็สิว่ามันสิมาออกอีกหกศูนย์ศูนย์หกแอดลังบอกเลยว่ามันจะกลับมาคือเก้าหกศูนย์ศูนย์หกระวังเด้อพี่น้องงวดนั้นมันออก สี่หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งระวังตามมาเด้อพี่น้องเด้อ ทั้งหนึ่งบนทั้งหนึ่งล่างในงวดนี้พี่น้องตามเด้อค่ะเนาะเอาถ่ายคลิปนี้แอดลังก็ กลับขอบพระคุณได้หลายก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะจ๊ะเนาะถ่ายคลิปนี้ก็ขอให้เฮงปังๆกล่าวคำว่ารอคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะก็สรุปตัวเลขโชคลาภมื้ออื่นก็คือตัวนี้เนาะค่ะ อ้าวขอให้เฮงปังๆเนาะค่ะเนาะสาธุสาธุ